อึบ นั่งก็อึบนอนก็ลุก เผาแล้วพี่น้อง แต่รอบเช้า อืม บรรยากาศนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อ แฟนกัน แกเซ็ง เซ็งบรรยากาศ ใส่ลูกไฟตากผ้ามัน มีแดดมาหุ่น ขากล้องเบาพี่น้องปิวว่ามันแรงอยู่ลมค่ะ กินไหม เขาเอิ้นหมาอย่าง ที่ประตูแล้วแยกของมาหาเขามา
นะ
กิน
ข้อมูลไล่ไล่หอยยิ้มไปมากยิ้มไป
เอาอยู่ไรอีบ่ได้เลยคุยเหมือง
ยิ้มได้ยิ้มยิ้มได้ไล่ไล่ไล่ คิว ไป คิวไป ไป คิวนะ คิวไป คิว
นี่ไง อันเดียวบอกที่เราใช่ไหม ไอ้ที่เฉยปังใจใช่ไหมฝั่งนะ
คิวไป
จริง ไม่ชอบเลย
ไปนี่ไหน
พิมพ์ไปดิ คุยเยอะเหรอ ที่คุยเยอะเหรอ
เออ
เอาบ้านมาสิพายหยิบไปเลย หมูเปียกเลย หมายตัวมัน ตาบอดทั้งสองขา มาเปลี่ยนนะ อืมเดี๋ยวดึงดูเนี่ย
Yeah.
อ้าวบ้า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 เป็นไง
ไว้ใจ ร้านไหนบ้าง อ๋อวะ ไป
แดด ครึ้ม มืดอึมครึมอยู่พี่น้องมื้อนี้ ว่าสิออกหาซื้อ แนวมาเฮ็ดกินอยู่ บ่ได้ซื้อดูนะ อ่า บางมื้อไปซื้อ คือบ้านเฮาสิอยู่บ้านเฮาแม่นบ่เฮาก็สิได้ไปซื้อซุมื้อแม่นบ่ คือเฮาซื้อมื้อนี้เฮาเฮ็ดกินมื้อนี้เฮาก็ซื้อมื้อนี้ มันน่ะ แบบว่ามันสะดวกสบายเนาะบ้านเฮาเนาะ ร้านค้าอยู่นำหมู่บ้านจั่งซี้ อยากเฮ็ดหยังกินหยังก็ย่างไปหาซื้อ แต่ว่าเราอยู่นี่ เราก็ต้องออกไปซุมื้อ ซื้อมาแค่ก็ ซื้อมาไว้เฮ็ด สองมื้อสามมื้อจั่งซี้ ซื้อมาเผื่อไว้สองมื้อสามมื้อก็ต้องออกไปดู ออกไปดูไปใช้เงินดู คันได้ออกไปละ ใช้ไปแล้ว จักอิหยังเห็นอิหยังก็อยากได้อยากได้อยากซื้ออยากซื้อพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่คือไปร้านค้าเฮาซื้อ ขนมเออโอเคเฮาก็ซื้อขนม มาให้กิน ซื้อกับข้าวมาให้กินแล้วก็แล้วแม่นบ่ นี่คันออกไปเห็นนั่นเห็นนี่มีแต่แนวอยากได้ อาทิตย์หนึ่งก็ออกไปอยู่ประมาณสองเทื่อ ซื้อกับข้าวมาไว้ บ่ได้ไปซุมื้อ กับข้าวก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดซุมื้อหรอกลางมื้อก็เฮ็ด เฮ็ด มื้อละเทื่อจั่งซี้นะเฮ็ดแต่ยามยามมื้อแลง ฟัง ฟังเสียงดนตรีนะพี่น้อง ลูก ของเล่นนะ ขวดน้ำ เออดีเก่งมากเลยไม่กวนแม่ ไม่กวนกันนี่มันเก่งนี่เดี๋ยวให้กินหนมนะลูกนะ เก่งมากเลยเดี๋ยวให้กินหนมนะนอนนอนอืม มักนอนเฟือ ยังบ่เบิดอีกพี่น้อง แม่พันละขาดคำไปอีกแล้ว มื้อนั้นกินตำบักหุ่งก็ยังอยู่เทิงหน่วยบ่ได้ตำเทื่อเดียวอยู่ ซื้อมาหน่วยใหญ่ ซื้อมาหน่วยใหญ่เติบอยู่ ตำครึ่งหนึ่ง น่าจะตำได้อีกสองเทื่อเพราะมันหน่วยใหญ่ นี่คือบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะยาวไป บ้านเราก็ร้านค้าขายตำบักหุ่งขายก๋วยเตี๋ยว อยู่นี่มันก็มี แต่ว่าเจ้าบ่มีขายตำบักหุ่งนะ มันก็มีอยู่แต่ว่ารสชาติมันก็ อาจจะเปลี่ยนไปแหน่จักหน่อยหนึ่งมันบ่คือรสชาติแบบบ้านเรา เมื่อบ้าน กินเกือบคุมื้อน่ะตำบักหุ่งอะนะ บ่ได้ตำเองซื้อเจ้ากินเอา ซื้อกินมันก็บ่ถึงกับว่าแพงเนาะ เราตำเองเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวก็สับเดี๋ยวก็ซอยเดี๋ยวก็ล้างเลิ่งเลิ่งเลิ่ง ซื้อมันเจ้ามาก็ ใส่ถุงเทใส่ถ้วยกินล้างใส่ถ้วยนั่นเองบ่ได้เฮ็ดหยังหลายอย่าง หากินที่เดียวย่างกินอยู่ร้าน ถ้าบ่อยากกินอยู่ร้านก็ห่อก็มากินอยู่บ้าน สะดวกสบายบ้านเรา อยู่พี้ก็สบายคือกันอยู่แต่ว่า มันย่างออกไปนำหมู่บ้านที่มัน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 ก็บ่มีไงมันบ่คือบ้านเรา เขาเจ้าก็มีกฎเกณฑ์ของเขาเจ้าอยู่ บ่คือบ้านเรา แต่อยู่แถวนี้เขาเจ้าก็มีของขายแบบ ตามฟุตบาทอยู่ อยู่นี่เขาเจ้าก็มีอันแบบ ขายของตาม ถนนอยู่ มันก็สิคล้ายๆกับบ้านเราอยู่แต่ว่า บ่ถึงกับว่าหลาย เพราะว่าแถวบ้านเจ้า เทศกิจบ้านเจ้าก็ โอเค ระดับหนึ่งอยู่คือว่าเจ้าก็สิเบิ่งอยู่ว่าตรงไหนควรที่จะให้ ขายได้ตรงไหน บ่สมควรที่จะให้ขายได้ถ้ามีคน แบบว่า complain ก็เพิ่นก็สิมาเฮ็ดงานสมทบจั่งซี้นะ แถวบ้านออกไป แล้วมันจะมีพวกธนาคารเนาะเพิ่นก็จะมีช่วงหนึ่งเพิ่นจะขายหลาย แล้วพอกลับบ้านมา กลับบ้านน่ะกลับมานี่นะ เอ้า คือบ่มีคนเจ้าขายของพวกน้ำมะพร้าวพวก ผลไม้ใส่รถมาขายจั่งซี้แล้ว พวกขนมปอกขนมปังอะไรที่เจ้าตั้งข้างทางคือบ่มีเนาะ ก็เลยถามคนแถวนั้นเจ้าว่า มีคน แบบว่า เจ้าหาหม้องจอดรถยากซี้นะเจ้าก็เลยรายงานไปเทศกิจให้เทศกิจเจ้ามาให้เจ้าหยุดขายจักหน่อยหนึ่งจั่งซี้ มันเป็นบางช่วงเนาะ ก็ก็ถึงก็ว่า ไม่ขาย คือใจเขาใจเขาอ่ะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานของเพิ่นมีคนเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็ต้องมาเฮ็ด เฮาค้าขายเฮาก็อยากค้าขาย ตรงนี้ขายบ่ได้เฮาก็ย้ายไปขาย แล้วพอตรงนี้ขายแล้วเฮาก็กลับมาขาย อันเขาเอิ้นหมากอีหยัง เนี่ย แมคคาเดเมียนแมคคาเดเมียน ไอ้แกเบิด สามีเพิ่นเอามา เพิ่นว่า ลุงน้อยเฮ็ดงานเขาเอามาฝากเพิ่น ซื้อมาฝากเพิ่น ไหนแกะนี่ไหน นี่เขามีอันนี้ให้นำ ถ้ามันจะบอกกอกกอก นั่นบ้านเฮาบ่แม่น เกาลัดก็บ่แม่นพี่น้อง อันนี้เป็นเปลือกแต่ว่าเนี่ยเพิ่นสิมีหอยปาดให้เฮาแล้วเฮาแงะ มันบ่มีรสชาติมันจะไปกินได้ยังไง อย่าลูกมันกินบ่ได้ ลงมา เบา ทำไมมันเป็นหมาขี้ดื้อจังเลย เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน หนู เอานั่งลงก่อนลูกสูงก็คนนี่แหละ มันกินไม่ได้หยุดเลยออกมา มันกินไม่ได้หรอกินไม่ได้ ไหน ไหน เอาออกมา สุดยอด มันกินไม่ได้เดี๋ยวนะนั่งไม่กินหรอกนั่งเอาไปเล่นซื่อๆ เอาไปเล่นมันเคี่ยวไม่ได้แข็ง อะไร มือจกปากมา เกือบ เออ อืม เอาเอากินเอา เป็นมันมัน แซ่บ มันมันคือ นี่หนูจะมี หน้าฝนตลอดพี่น้อง หน้าฝน ตกบ่หยุดไหมช่วงนี้ เป็นไง จนเลยอัน เข้าไหวนั่นทางยัง จุดประเพณีอันของคนนั่น อินโดปีใหม่อินโดจนผ่านไปแล้วนี่นี่นี่ชิ้นเล็กๆนี่ไม่เห็นหรอก ตาถั่วจังเลยนี่ลูกเอานี่ชิ้นเล็กๆนี่เอาชิ้นเล็กๆไปกิน นี่นี่ชิ้นเล็กๆ นี่ทำไมหนูตาไม่เห็นอย่างนี้อืมหมาตาไม่ดีเลย มาให้ไม่มีไปล้างมืออีกแล้วสกปรกอีกแล้วอืม กินเม็ดเดียวพอแล้วจ้ะ มัน จะไปล้างมือมาจะมาแก้กินไหม เดี๋ยวเมื่อไหร่ว่างๆได้ไปเที่ยว ขึ้นภูเขาถ่ายรูปมาเบิ่ง โอ้ย มันอย่างค่ะ เอาไม้ใหม่นะไป ซ้ายเป็นบ่ไหนน้ำลายกันย่อยมาน้ำลายนี่โอ้ย เห็นคนกินนะก็ไม่ได้น้ำลาย เอาลองอย่างไปเป็น สี่นาที กินกาแฟกันสิบสี่นาทีเลย อ่ะพี่น้องไปเลยได้จ้ะ เท่านี้ละ โดดโหด